ไม้คนเดียวเลยพี่ไม้ สวยครับ ลงลงลง พี่ไม้ยิง ยิง โอเค อ่ะแล้ว โอ้ย โอ้สวยมากพี่ไม้เลย คนเดียว อ้าว เฮ้ยยังแขนยาวถึงนี่เหรอ พี่ไม้ยิง อุ้ยยังโดนโอ้โห ได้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 
ไปขาใหญ่อะไรวะเนี่ย
ตายให้ไง เด้งเด้งเด้งไปแล้ว ไม่ตายไม่ตาย โอ้ ยังไปทันอีก เขาถังเอาสวยมาก เฮ้ยเบี้ยว พี่ไม้ เก็บไป
เก็บไป
พร้อมไหม มีไหมด้วยวันนี้ เฮ้ยมั่ว อ้าวเฮียลง In the tree เอ้ย เฮ้ยเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว สวยรีบเอาเยี่ยม go go ยิงเลย โอ้ โอเค1 2เฮ้ย Shoot again go go Hit a three ไม่ลงไอ้เหี้ย เอาซ้ายเอาซ้าย
อ๋อใช่
เฮ้ย
ไม่น่า double cut เลยเอ้ย
ได้อยู่ เฮ้ย ยิงเลย again oh go ไว้ลง เฮ้ย ไปแล้ว โอ้แม่น ไปเลยยิงเลย first เฮ้ย two เฮ้ย ยิงเลย โอ้ยอะ โอเค ทำดี อ้าว โอ้สวยมาก โอ้ อุ้ยได้อยู่โอ้ one two โอเค ไปแล้วไปแล้วโยนเลยพี่ เลยเลยเลย Hit the three โอ้ได้อยู่โหนี่เปล่า จัดอ่ะ ได้เฉย สวยครับ โอ้ เฮ้ยเราลูกบาส เล่นเลย โอ้ ลอง test ไมค์นะครับไมค์ DJI mini คลิปที่เล่นบาสโดยใช้ไมค์ติดตัวที่ตัว test ครับ test ได้ยินไหมครับ test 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 ไมค์มินินะครับเล่นบาสไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วย Hit the three ไอ้เหี้ยสั้นโอเค เบาไหมเนี่ยเฮ้ย ลงเฉย เมื่อกี้กูลังเลกูจะให้เขาไอ้เหี้ย มองก่อนมองก่อน go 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 Yeah. ไหลเข้าไปโอ้ยยิงแล้วไม่ลงไอ้เหี้ย มือมึงตกมือมึงตก นี่มึงดูเอาได้โยมแวบสวย โอเค มือมึงตกอ่ะตอนมึงปล่อยอ่ะเหมือนหมดแรง
มือตกคือยังไงวะ
พอมึงปล่อยเหมือนไม่มีแรงอ่ะเออ ปล่อยแล้วก็สะบัดข้อมือตามดิ แล้วถังไม่กลับเอา go go ไอ้เหี้ยไม่มีท่าเลย ต้องลงแล้ว พี่แม็กเล่นเลยเล่นบ้างพี่ เฮ้ยได้อยู่ อย่ามึงถอดใจอย่ามึงถอดใจ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เออ เข้าไป double clutch อีกแล้วไอ้เหี้ย double clutch ทำไม มึงอย่า double clutch ไอ้ห่า โอ้ เฮ้ย โชว์หน่อยโชว์หน่อย หนึ่งสองเฮ้ย มาถังเอา คนเดียว โอเค17 เท่า คนเดียว เฮ้ย คนเดียว หลังมี โอ้ปล่อยดีมาก สวยสวยสวย เฮ้ยกันดี แต่ไม่ดีพอ <laughs> เพียไปแล้ว เฮ้ย ไม่มี <laughs> ไอ้เหี้ยกล้องอยู่คนละฝั่งไอ้สัส โอ้ยแม่น ช็อต โอเค โอ้ ปั๊มเฟก โอ้ ได้อยู่สวย เฮ้ย มึง double cut อีกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัส3 แต้ม นี่เห็นปะมึงดูเขาไม่ double cut เลยเห็นปะ ไอ้มึงดูเขาเล่น น่ะ ไวกว่าแม่นกว่าแค่นั้นน่ะพอละ เฮ้ยลอง
ซ้ำ
อ่ะสนามที่นี่
ไม่กล้าออกกล้องฮะเอา
เฮ้ยต้องออกเป็นไงบ้างเต็ม10
เต็ม10ให้ เอาอะไรมึงหมายถึงอะไรก่อน
เอาเราไล่ไปทีละอย่างด้วยเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องคนเอาเรื่องคน
บางคนก็ประมาณ6-7ประมาณนี้
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงไม่ถือได้น้องถือให้พี่หน่อย
กูต้องถือกล้องถ่ายตัวเองแล้วล่าสุด
โอเคไม่พร้อมอ่ะ เท่าไหร่นะที่นี่ถ้าคนเต็ม10ไปเท่าไหร่
ประมาณ6ประมาณ6
หมายถึงนิสัยเหรอ ว้า
กูถือกล้องให้แล้วมึงเป็นพิธีกรสัมภาษณ์ไปมึงต้องหันให้ถึงสนามอ่ะ
ย อ่ะแล้ว
ไอ้มึงต้องมาครั้งนี้ทางครั้ง
พื้นสนามอ่ะพื้นสนาม
เอาไป3พอ
มึงให้3 เต็ม 10เลยเหรอ
เออให้3 เต็ม 10
ทำไมอ่ะ
ฮะมันลื่น
ไหนลื่นอ่ะดูเอ๊ะลื่นตรงไหน ฟังเสียง
เอ้ยเอาไอ้เหี้ยทำไมหนึบอ่ะ
มันไม่ลื่นมึงอย่ามั่ว
ก็เมื่อกี้กูยังลื่นอยู่เลย
ถ้างั้นปรับคะแนน
ปรับคะแนน5
5อะไรอ่ะต้อง8แล้วนึกอย่างนี้
5
เออ8ต้อง8ต้อง 8 5อะไร
5 5
อ่ะ8
5
อ่ะ5ก็5แต่กูให้ 8เอาต่อมาเรื่องแป้น
กูให้ 5เราลองแบบไม่ใส่คู่นี้มา
ลื่น
เนี่ย
<laughs> เอาจะไปสั่งกันได้นะครับที่อันต้าไทยแลนด์นะครับเคคายสปีดนะครับราคา
ว้าว อันนี้เป็นสปอนเซอร์ป่ะเนี่ย
<laughs> ไม่ได้โอเคแล้วแป้นเท่าไหร่
แป้นเนาะก็แป้นก็10 เต็มอยู่แล้วแป้นดีแป้นดี
แป้นดีไหม แป้นดีแป้นดีสปริงดีเนาะ
สปริงดี
แบบน็อตไม่หลุดเลย
ไม่หลุดไม่หลุด
ตาข่ายก็ดีแบบไม่ชูลงไปแล้วไม่ติด
ถ้าขายดี ใช่แน่นอน
ไหลลงเลย
ของดี
ของดีเนาะอากาศอ่ะมัน
ของดี อากาศร้อน
ร้อนเหรอเขามีพัดลมตัวใหญ่นะ
ก็ยังร้อนอยู่ดีมึงดูเหงื่อกูที่เนี่ย
ไม่เอาเล่นบาสไม่ร้อนแล้วทำไม่วิ่งไม่มีเหงื่อทำไงวะ
ฮะไปเล่นอีซูซุ
กูมีเหงื่อนะกูเล่นในห้องแอร์ก็มีนะไม่ใช่ไม่มี
มีแต่น้อยกว่านี้
มันมีแต่น้อยกว่านี้
เอ้ยแต่เขาเปิดพัดลมเพิ่มเหรอทำไมมันเย็นขึ้น
เขาเปิดพัดลมไม่เขาเปิดตัวเดียว
ทำไมมันเย็นขึ้นอ่ะ
มันเย็นอยู่แล้ว เต็ม10ไปเท่าไหร่ที่
เต็ม10อากาศอ่ะ
อากาศ
5
มึงก็ให้5ตลอดเลยอ่ะมึงไม่เกรงใจเลยอ่ะให้สัก6ให้สัก6
ก็มันร้อนไอ้เหี้ย รีวิวไอ้สัตว์
ให้6ให้6
รีวิวเราก็ต้องจริงใจถูกปะ
อันนี้เอาไปลงไหมเนี่ย
ลูกบาสอะลูกบาส
ลูกบาสเหรอ
ลูกบาสดีไหมลูกบาสของอะไรนะ
สปอลดิ้งเหรอ
สปอร์ดิ้
หรือมิคาซ่า
งก็คือ
เอ้ยไม่ใช่วิลเลียมนี่
วิลเลียมเหรอ
เขาเล่นวิลเลียมอยู่
อ๋อไม่วิลเลียมอยู่แต่ปกติสปอร์ดิ้งก็เป็นสปอนเซอร์นะจากพี่เอ็มเนาะ ไปติดตามซื้อที่เขาได้โรงงานเขาอยู่ใกล้ๆแถวนี้แต่ปกติแล้วคนไทยเล่นอะไร
ฮะ
เมาเทนปะ
คนไทยเล่นมาเทน
แล้วระหว่าง feeling อันนี้กับมาอ้าวทำไมอ่ะ
มันไม่ลื่น ลูกนี้โคตรลื่นเลยถ้าเกิดโดนเหงื่อมาเทนแบบบางทีโดนเหงื่อแบบยังซับเหงื่อบ้างไม่ค่อยลื่นแต่ลูกนี้ลื่นชิบหายเลย
ถ้าลูกนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่
เอาไป7แล้วกัน
7อีกแล้วมึงเคยให้อะไรเต็มบ้างไหมเนี่ย
รองเท้ากู
รองเท้ามึงขาดแล้วเต็มอะไรก่อน
เต็ม
โอ้พื้นก็ไม่เต็มแล้ว
สนามไหนก็ไม่ลื่นยกเว้นสนามนี้ไอ้สัส
โอ้กูหนึบทุกสนามถ้างั้นไปซื้อได้ที่อันต้าไทยแลนด์ครับ
ไงไอ้เหี้ย มึงไปขอสปอนเซอร์
เราอยากได้สปอนเซอร์อยากไป pan ไปดูเขาเล่นนะครับวันนี้เป็นไงกิจกรรม คือจริงๆแล้ววันนี้ทีมก็เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ4 ถึง 5 ทีมแต่วันนี้มีประมาณแค่3ทีมนะครับ เขาก็จะเล่นประมาณนี้ปึ๊บ Nope. ก็เล่นไม่ได้เก่งมาก <laughs> โอเคไม่ได้เก่งมาก
ตุ๊ดๆเอาไง
โอเคเขาก็จะเล่นประมาณนี้ครับก็เล่นดีป้องกันดีเนี่ยบุกใช้ได้ไม่มีแรงไม่มีศอกไม่มีว่าอะไรเลย ก็จะมีต่างชาติมีฟิลิปปินส์นะครับอันนี้พี่คนนี้เป็นต่างชาติ USA คนอย่างพี่ไม้ฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คนไทยน้องเฟิร์สนะครับเด็กม.ธุรกิจบัณฑิตอะไรอย่างเงี้ย น่าแม่นด้วยเป็นไงแม่นแม่นแม่นแต่ไม่แม่นไม่แม่นเท่าผมไม่แม่นเท่าผม <laughs> ก็ตรงเนี้ยเขาก็มีเสริมเรื่องความปลอดภัยอะไรเต็ม10ไหม
ความปลอดภัยโอเคอยู่
เต็ม10หรือเปล่าความปลอดภัยขนาดนี้แล้ว
ความปลอดภัยเอาไป8
มึงอยากจะแปลกเหรอเขามีเบาะซับให้แล้วนะ
8
เอา8ก็8แต่ว่าก็คือโอเคนะ มีการแบบป้องกันได้ดีมากแล้วก็ที่นี่มีเติมน้ำฟรี
เติมน้ำฟรีเอานี่น้ำเอาไป 10
ให้ 10เพราะว่าเย็น
น้ำเย็น
น้ำเย็นให้10เขาจะมีตู้กรองน้ำแบบซ่าเป็นเซ็นเซอร์ทันสมัยมากอันนี้ให้10เลย
แล้วก็ มีอะไรอีก
ที่นี่ก็จะเล่นเฉพาะวันเสาร์นะครับตั้งแต่บ่าย 2 โมงครึ่งจนถึง 6 โมงเย็นก็คือเปิดแค่วันเดียวเนาะแล้วแต่ว่าสัปดาห์ไหนเขามีเขาก็จะบอกในกลุ่มกัน แล้วก็เรื่องต่อมาน่าจะเป็นเรื่องของ ไม่มีละมีแค่นี้ <laughs>
เป็นอะไรอะหน้าอกคุณเป็นอะไรทำไมมันแดงๆอ้าวแล้วบอกไม่ร้อน
ผมร้อนมากเลยผมเป็นผื่น ร้อน <laughs> โอเคอะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์รายคนนะ เอาพี่แม็กเป็นไงบ้าง
ไม่กล้า
สนามดีไหม
ดีครับดีครับ
เขามาบ่อยไหมพี่
ไม่ครับแล้วแต่หลุยชวนมา
ผมอีกแล้วเขาไม่คุยแล้วไปถามคนอื่นเนี่ยเอาไม่มีคนอื่นแล้ว
ถามใครเขาไปถามสนามไงไอ้เหี้ย
ไม่มีใครละอ่ะก็ประมาณนี้เอาขอบคุณครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามไปด้วยครับไม่ว่าจะช่องทางไหนนะมี TikTok IG Facebook YouTube แล้วก็อาจจะมี OnlyFans มั้งไม่มีโอเคประมาณนี้ขอบคุณครับ